กรุงเทพมหานครเมืองหลวงแห่งรถติดที่ติดอันดับโลกนะครับด้วยการจราจรที่คับคั่งปริมาณรถยนต์ที่มากมายและความต้องการในการเดินทางที่มากเกินกว่าที่ถนนจะรองรับ ด้วยเหตุนี้เองนะครับที่ทำให้เวลาแห่งชีวิตเวลาแห่งความสุข หายไปครับ
ในปัจจุบันสภาพการจราจรเช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในย่านเศรษฐกิจของเมืองใหญ่แต่ขยายวงกว้างสู่กรุงเทพฝั่งตะวันออกและจังหวัดใกล้เคียงอย่างสมุทรปราการครับ
และคนที่เขาอาศัยอยู่ในละแวกนี้เขาคิดยังไงกันบ้างกับการจราจรเราลองไปฟังกันดูนะครับ ไม่ทราบว่าปกติการจราจรปกติแถวนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่
ช่วงจันทร์ถึงเสาร์นะคะ ติดมากเลยค่ะ
ติดทีก็ครึ่งชั่วโมงเกือบจะชั่วโมงได้เลย
ยิ่งถ้าเกิดเป็นช่วงที่แบบคนเดินทางเยอะๆอะค่ะ ก็จะแบบติดมากเลย
เป็นประจำอะไม่มีวันไหนที่ไม่ติดนะครับ
ไม่เท่าวันอาทิตย์ยังติดเลยนะ
ถ้าเกิดว่าเราเดินทางจากที่นี่นะครับไปอย่างกลางเมืองอย่างอนุสาวรีย์เนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
ชั่วโมงแล้วมั้ง
<laughs>
ถึงเราลูก
ก็ประมาณชั่วโมงแต่ถ้าติดก็นานกว่านั้นนะคะ
ถ้าเป็นช่วงเย็นก็ติดเหมือนเดิมเช้าเย็น
แล้วจะดีไหมครับถ้าเกิดว่าเราสามารถเดินทางได้เร็วขึ้น
อ๋อมากเลยค่ะมันถูกอยู่แล้วพี่
อยากให้เป็นอย่างนั้นไวๆเลยซ้ำไป
ก็ดีค่ะจะได้มีเวลาเหลือไปทำอย่างอื่นมั่ง
เวลาที่เหลืออย่างผมเป็นนักศึกษาอย่างเงี้ยผมก็อาจจะเวลานั้นไปอ่านหนังสือหรือว่าไปพูดคุยกับเพื่อนก่อนเข้าเรียนอะไรอย่างนี้มันจะใช้เวลาตรงนั้นให้เป็นประโยชน์มากครับ
และนั่นก็คือความต้องการของคนกรุงเทพฝั่งตะวันออกหรือชาวสมุทรปราการนะครับที่ต้องการจะมีเวลาแห่งความสุขในชีวิตมากขึ้นวันนี้ผมก็เลยขออาสาพาตัวเองไปสัมผัสกับประสบการณ์การเดินทางที่ชาวบางนาและชาวสมุทรปราการต้องเจอกันทุกวันตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าครับ
ภารกิจในครั้งนี้คือผมจะเดินทางจากบริเวณซอยแบริ่งซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการมุ่งหน้าสู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิโดยมีข้อกำหนดคือจะต้องเดินทางโดยใช้ถนนเพียงอย่างเดียวเพื่อไปให้ถึงที่หมายให้เร็วที่สุดมาดูกันสิครับว่าผมจะใช้เวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทางกันสักเท่าไหร่ครับ เริ่มต้นเพื่อไม่ให้เสียเวลาเพราะดูจากสีหน้าของคนที่ขึ้นรถโดยสารประจำทางแล้วผมขอเลือกใช้จักรยานยนต์รับจ้างเป็นอันดับแรกครับ
โอ้โหไม่ไหวพี่ รถติดมากค่าบริการเท่าไหร่ครับ
80 บาทครับพี่
อันนี้ครับพี่ ท่านผู้ชมครับ ไม่ไหวจริงๆครับเส้นสุขุมวิทรถติดมากๆเลย ขึ้นทางด่วนครับเรียกแท็กซี่ดีกว่า พี่ครับ อนุสาวรีย์ชัยครับพี่ ปกติขับรถแถวสุขุมวิทนี่เป็นไงบ้างพี่การจราจรรถติดมากไหม
ถ้าผู้โดยสารไม่เรียกไปก็ไม่ไป
ท่านผู้ชมครับค่าทางด่วนครั้งแรก45 บาทแล้วครับ นี่ขนาดทางด่วนนะครับรถติดพอๆกับทางปกติเลยฮะ นี่ค่าโดยสารครับ130 บาทนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับค่าโดยสารทั้งหมดนะฮะรวมค่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างเมื่อสักครู่นี้นะฮะแล้วก็มีค่าทางด่วนนะครับแล้วก็ค่าแท็กซี่ทั้งหมดเนี่ยก็ตกประมาณ255 บาทนะฮะรวมเวลาทั้งหมดเนี่ยประมาณชั่วโมง45 นาทีทีเดียวนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใช้รถส่วนตัวมาเนี่ยค่าน้ำมันก็จะประมาณ200 บาทนะครับ ทางออกสำหรับชาวบางนาและชาวสมุทรปราการเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับเมื่อรถไฟฟ้า BTS ต่อขยายเส้นทางแห่งความสุขกับ5สถานีใหม่นะครับนั่นก็คือบางจากปุณณวิถีอุดมสุขบางนาและแบริ่ง ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาเป็นตัวแทนทุกท่านเพื่อพาไปพบกับประสบการณ์จริงกับการเดินทางที่สะดวกปลอดภัยคุ้มค่าประหยัดเวลาที่เหลือเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
รถไฟฟ้าสายสุขุมวิทช่วงอ่อนนุชแบริ่งนี่แหละครับที่จะพลิกโฉมการเดินทางของชาวกรุงเทพฝั่งตะวันออกและชาวสมุทรปราการในพื้นที่ซึ่งก็คาดการปริมาณผู้โดยสารในสายนี้ว่าจะมีประมาณ 120,000 คนต่อวันเลยทีเดียวครับ สำหรับก้าวแรกที่เดินเข้ามาในรถไฟฟ้า BTS ต้องขอบอกเลยนะครับว่าแอร์เย็นสบายมากคลายร้อนจากอากาศที่อบอ้าวด้านนอกได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับการโดยสารก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายมีความบันเทิงให้เราผ่อนคลายกันอีกด้วยและที่สำคัญบรรยากาศรอบๆผมเนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆเลยครับ จากการที่ผมได้ทดลองโดยสารมาจากแบริ่งถึงสถานีอ่อนนุชก็ใช้เวลาเพียงแค่10 นาที ซึ่งแต่เดิมถ้าเป็นทางถนนในช่วงรถติดอาจต้องใช้เวลากว่า1 ชั่วโมงทีเดียวนะครับจากนั้นผมก็ลองจับเวลาต่อจากสถานีอ่อนนุชมาถึงสถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็ใช้เวลาอีกแค่30 นาทีรวมๆแล้วจากแบริ่งถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิใช้เวลาไป40 นาทีค่าโดยสารก็เพียง40 บาทเท่านั้นเองครับ
เปรียบเทียบการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS และการเดินทางในรูปแบบอื่นๆนะครับผมคิดว่าคุ้มค่าทั้งเรื่องของเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับจากเวลาการเดินทางที่ลดลงถึงชั่วโมงกว่าๆทำให้ผมสามารถทำอะไรได้อีกเยอะเลยครับ ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาโครงข่ายรถไฟฟ้าของกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับทำให้รถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายสุขุมวิทอ่อนนุชแบริ่งเป็นจริงขึ้นมาโดยจะเปิดให้บริการในวันที่ 12 สิงหาคม 2554 นี้นะครับโดยจะฟรีขอเน้นเลยนะครับว่าฟรีค่าบริการจนถึงวันที่ 1 มกราคม 2555 แม่ ลดเวลาการเดินทางเพิ่มเวลาให้กับชีวิตแถมยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแบบนี้ต้องขอปรบมือให้หน่อยนะครับ